บิ๊กมันจัดให้เราจะมาเจาะลึกกันให้มากขึ้นอีก เพิ่ม detail เพิ่มเรื่องราว ให้เพื่อนๆได้อินกับเกมบิ๊กมันวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะอาร์เซนอล คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งเตรียมตัวให้พร้อมบิ๊กมันจะพาไปเจาะลึกเกมโคตรอภิมหาบิ๊กแมตช์ที่จะสั่นสะเทือนเกาะอังกฤษตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของคู่ปรับตลอดกาลไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่ไม่ใช่แค่เกมสามแต้มธรรมดา แต่มันคือสงครามแห่งศักดิ์ศรีที่เดือดที่สุด มาซูมดูฝั่งเจ้าบ้านปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดกันแบบเจาะลึก แมนยูไนเต็ดในยุคใหม่ของรูเบนอโมริม มีมันน่าดูจริงๆนะเพื่อนๆ พวกเขาผ่านช่วงปรีซีซั่นมาด้วยฟอร์มที่ดูดีขึ้นเรื่อยๆ ระบบการเล่นใหม่เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง การได้ประเดิมสนามในบ้านนัดแรกเจอกับคู่ปรับอย่างอาร์เซนอล โอ้โห มันคือบทพิสูจน์ที่ดีที่สุดเลย นักเตะทุกคนจะวิ่งสู้ฟัดเกินร้อยแน่นอน เพื่อเอาใจบอสใหม่ และที่สำคัญที่สุด เพื่อเอาใจแฟนบอลในโอลด์แทรฟฟอร์ด สิ่งที่บิ๊กมันอยากให้จับตาดูเป็นพิเศษคือ การขึ้นเกมจากแดนหลังของแมนยู อโมริมเป็นโค้ชที่เน้นการเซตบอลจากผู้รักษาประตูและกองหลัง ซึ่งมันจะเจอกับบททดสอบของจริงเลย เมื่อต้องเจอกับการเพรสซิ่งสุดโหดของอาร์เซนอล ถ้าแมนยูทำได้ดี พวกเขาก็จะสามารถหยุดการเพรสซิ่งและเจอพื้นที่ว่างมหาศาลในแดนกลาง แต่ถ้าพลาดก็อาจจะโดนอาร์เซนอลฉกบอลไปยิงง่ายๆเลย ข้ามฟากมาดูทีมเยือน ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบถึงเครื่อง ส่วนอาร์เซนอลพวกเขาคือทีมเต็งแชมป์ของจริง ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตตา พวกเขามีบอลระบบที่ลงตัวและอันตรายที่สุดทีมหนึ่งในลีก สไตล์การเล่นที่เพรสซิ่งเร็ว ต่อบอลกันอย่างแม่นยำ คือฝันร้ายของทุกทีม การบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในนัดแรก คือการส่งสารเตือนไปทั้งลีกว่า ปีนี้พวกเขามาเพื่อแชมป์เท่านั้น จุดที่น่าสนใจของอาร์เซนอลในเกมนี้คือ การโจมตีจากริมเส้น พวกเขามีปีกที่เร็วและอันตรายอย่างบูกาโยซาตาและกาเบรียลมาติเนลลี่ ซึ่งทั้งสองคนนี้จะคอยทดสอบฟูลแบ็กของแมนยูตลอดทั้งเกม ถ้าฟูลแบ็กของแมนยูเอาไม่อยู่ บอกเลยว่ามีโอกาสโดนเจาะกระจุย บิ๊กแมนสรุปให้ฟังแบบเคี้ยวแล้วป้อน มันคือบอลยุคใหม่ที่กำลังสร้างตัวปะทะบอลระบบที่สมดุลแบบ ประเด็นน่าจับตา การดวลกันในแดนกลาง มิดฟิลด์ของแมนยูอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสจะสามารถสร้างสรรค์เกมได้หรือไม่ เมื่อต้องเจอกับมิดฟิลด์จอมขยันของอาร์เซนอลอย่างดีแคลนไรซ์ ใครคุมแดนกลางได้ คุมเกมได้ ฟันธงโดย Big Man นี่คือเกมที่สูสีคู่คี่ที่สุดในสัปดาห์นี้ อาร์เซนอลอาจจะดูลงตัวกว่าในแง่ของระบบ แต่การมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดไม่เคยเป็นงานง่าย แมนยูก็กำลังมั่นใจและได้เปรียบเสียงเชียร์ ผมมองว่าเกมนี้จะสู้กันในแดนกลางอย่างดุเดือด และมีโอกาสสูงมากที่จะยิงประตูกันได้ทั้งสองฝั่ง ผมขอทายว่าเกมนี้จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปแบบสุดมัน เพราะทั้งสองทีมต่างก็มีดีกันคนละอย่าง และยังเป็นช่วงต้นฤดูกาลที่อาจจะยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นกันอยู่ บิ๊กมันขอทายสกอร์เสมอกัน สองสอง เป็นไงล่ะเพื่อนๆ วิเคราะห์กันแบบยาวขึ้น เจาะลึกขึ้น แต่ยังเข้าใจง่ายเหมือนเดิมใช่ไหม อยากได้บทวิเคราะห์ที่ย่อยง่ายและโคตรสนุกแบบนี้อีก ไม่ต้องไปนั่นงงกับตารางสถิติที่ซับซ้อนอีกต่อไป เข้ามาที่เว็บของเราเท่านั้น ที่จะทำให้การดูบอลของคุณมันขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะผมบิ๊กมันคอยย่อยข้อมูลเด็ดๆให้เพื่อนๆทุกวัน คืนนี้สี่ทุ่มครึ่งมาลุ้นไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ
บิ๊กมันเว็บตรงแท้จากประเทศอังกฤษ มีหน้าเว็บที่เชื่อถือได้ มีใบเชิญรับรองจากประเทศอังกฤษ มีสมาชิกตอนนี้มากกว่า ห้าแสนท่าน หนึ่งเดียวในไทยที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกค่ายทุกเกม สามารถสมัครสมาชิกหน้าเว็บไซต์ได้เลย